สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องไอดินไอน้ำซุปเปอร์ไซย่า ตอนนี้นะครับน้อง ไอน้ำกำลังอุ้มน้องไอหมอกนะครับกำลังอุ้มเนาะ
มาถ่ายหน้าน้องดูดิ
นี่ครับหน้าน้อง ก็จะลอกๆแบบนี้นะครับมือ
นี่คือ
ใช่ครับ ที่เราถ่ายคลิปไปวันก่อนนะครับวันนั้นเลยครับ เดี๋ยวอีกถ้าเกิดแม่ตื่นเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำให้น้องไอหมอกกัน นะครับผม
ตอนนี้แม่ไปไหน
ตอนนี้แม่ sleeping อยู่นะครับ
แน่นอน
ก็เป็นหน้าที่ของลูกๆพี่
อุ้มแบบนี้ได้ไหมพ่อดู
ที่ต้องช่วยกันเอาน้องใช่ไหมพี่
ได้แล้วครับ
เออ
อุ้ม
น้องหลับเลย
ลงไปไม่ได้
1 ชั่วโมงนะครับแม่นอนนะครับนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
อุ้มไหน
ไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนกับพี่นะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อุ้มอ่ะ
พ่อต้องเปลี่ยนให้เดี๋ยว น้องจะรุนเดี๋ยวน้องจะโดน พี่ดิน น้อง
ไปน้องถือไม่ได้
แป๊บนึงนะครับ
ถือไม่ได้จ้า มันตกนะจ้า หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ไปเป็น
สบายมือจังเลย นี่นะครับ คุณนี่กำลังถ่ายอยู่นะครับ
วางตักเลยวาง
นี่นะครับ
เอาตูดลงตรงนี้เอาตูดน้องลงตรงนี้
เนี่ยป้าแค่บอกว่าตูดลงตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ฮ่า
ลองแขนไว้ วาง โอเค
นี่นะครับ
น้องหนาว
นี่ นะครับ
อากาศหนาวนะครับ
นี่นะครับ
ใช่ค่ะวันนี้
วันนี้หนาวมากเลย วันนี้
ถูกต้องครับ
ประมาณ15 องศาไม่ถึงนะครับ
มันกำลังนอนอยู่ครับ ขอถ่ายอยากถ่าย
ให้พี่ไอ้น้ำถ่ายนะครับ
นี่นะครับหน้าน้องนี่
ถ้าไม่เชื่อว่ามันหนาวนะครับ ออกไปดูไหมครับ
ลองออกไปดูไหมครับ
มาดูบ้านเราเลยครับอย่างนั้นเลย
ออกมาเลยครับมา
ไอ้น้ำออกไปถ่าย
ไปดูไหม
เอาไป นี่นะครับ
ออกไปก็เย็นแล้วนะครับ
นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เย็นฉ่ำเลย นี่นะครับ นี่ฟ้าตรงนี้ครับมืดๆหน่อย นี่นะครับ นี่นะครับผมกำลังจะเล่นโพนี่โพนี่นะครับ นี่ โพนี่ครับ อันนี้ปลานะครับ ดูนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห จะถ่ายให้ดูครับจะถ่ายให้ดูจะถ่ายให้ดูครับ เราไปนึงนะครับ นี่นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูนะครับแต่ว่ามันน่าจะดี โอ้ไปนู่นเลยครับ ดูนะครับดู อันนึงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ ทำไม อ่ะ